ส่องชีวิตหลังกล้อง พระเอกดังขายบ้านอยู่เรียบง่ายปลูกผักผลไม้ หลงรักวิถีชีวิตชาวบ้านส่องชีวิตหลังกล้องพระเอกดัง ชีวิตเริ่มลงตัวจับที่จับทางได้แล้วหลังจากที่พระเอกเพชรธกฤษหันมาเอาดีทางด้านเกษตรกรเต็มตัว เริ่มขยับขยายทำฟาร์ม The Polymel ทำสวนเป็นจริงเป็นจังเพื่อสร้างฐานะมั่นคงก่อนที่จะลงหลักปักฐานกับแฟนสาวมายทาริกา ที่คบหาดูใจกันมานานหลายปี ช่วงนี้ผลผลิตเป็นคู่รัก เพชรและมายปลูกเอาไว้เริ่มผลิตบาน ผลิตดอกออกผลให้กินกันแล้ว ซึ่งหากติดตามในอินสตาแกรมก็จะได้เห็นภาพเห็นคลิปพระเอกหนุ่ม พาเข้าสวนบ่อยๆ ถึงจะดูเหนื่อยบ้างร้อนบ้าง แต่ก็ดูแฮปปี้ชื่นใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ชอบอยู่กับธรรมชาติ ทำไร่ทำสวน หรือที่เรียกว่าเกษตรพอเพียง โดยสวนจะสวยงามน่าอยู่เพียงใดนั้นเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยนะคะ